โรงเรียนบ้านสันทราย ตั้งอยู่ตำบลสันทราย อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน
บริหารงานโดย นายสมชาย สอประดิษฐ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา การนิเทศภายในสถานศึกษา ถือเป็นกระบวนการที่สำคัญ และจำเป็นต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เข้มแข็ง และต่อเนื่อง ทางโรงเรียนบ้านสันทราย จึงได้จัดทำแนวทางการนิเทศภายใน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนขึ้น ใช้รูปแบบบริหารแบบสันทรายโมเดล เพื่อส่งเสริมการนิเทศภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ S. Staff จัดคนให้เหมาะสมกับงาน มีวิเคราะห์สภาพปัญหา และนำกระบวนการนิเทศแบบร่วมมือ โดยใช้การสะท้อนคิด ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี มีการวางแผนแลกเปลี่ยนเรียนรู้งาน เพื่อเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ A. Activity การจัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่สร้างประสบการณ์ใหม่ให้แก่ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเกิดลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข N. Network มีเครือข่ายและบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมด้วยระบบคุณภาพ สร้างเครือข่ายประสานงานกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งการประชาสัมพันธ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยเผยแพร่กิจกรรมของสถานศึกษาต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่อง S. Sufficiency มีความพอเพียง พอประมาณในการใช้ชีวิต และประยุกต์ใช้ในกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ A. Achievement มุ่งความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ มีการสร้างโอกาสและคุณภาพการศึกษา โดยการพัฒนาการนิเทศการศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารสันทรายโมเดล เพื่อส่งเสริมการนิเทศภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ทำให้ครูทุกคนได้รับการนิเทศอย่างทั่วถึง I International มีความเป็นสากลและมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี ในด้านการกำกับติดตาม ประเมิน และรายงานผล โรงเรียนบ้านสันทราย ได้นำกระบวนการนิเทศแบบร่วมมือ โดยใช้การสะท้อนคิดของชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี ด้วยการทำให้บุคลากรได้มีการพัฒนาศักยภาพ และสมรรถนะของตนอย่างเต็มความรู้ มีการกำกับติดตาม และประเมินผล การจัดการเรียนรู้เพื่อนำไปพัฒนาการเรียนการสอนในห้องเรียนต่อไป จากผลการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้เกิดผลงานดีเด่นต่อโรงเรียนดังนี้ ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาส่งเสริมการพัฒนาสื่อโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ระดับดีเยี่ยม ภายใต้โครงการเสริมสร้างทักษะความเข้าใจ และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รางวัล Rookie Team Award ในการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ครูผู้สอนได้รับคัดเลือกให้เป็นครูผู้พัฒนาห้องเรียนสี่มิติระดับดีเยี่ยม ครูต้นแบบพัฒนาสื่อโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลระดับดีเยี่ยม ครูได้รับรางวัลระดับเหรียญทองประเภท ครู ด้านการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในงานมหกรรมวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูได้รับรางวัลห้องเรียนต้นแบบ Active Learning สำหรับครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ ครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการดำเนินงานการนิเทศภายในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านสันทราย ในรูปแบบการบริหารแบบสันทรายโมเดล ครูผู้สอนได้รับการนิเทศอย่างทั่วถึง เกิดการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน และทำให้การนิเทศภายในสถานศึกษามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น